ช่วงเปิดพลังทางปัญญา
กลับเข้ามาสู่ช่วง iSee กันต่อเลยดีกว่านะครับ iSee วันนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าผมมีภาพบรรยากาศคอนเสิร์ตนะครับกับ Infinite First World Tour One Great Step ของ 7 หนุ่มวง Infinite นั่นเองครับ อยากจะบอกว่าเป็นบอยแบนด์ที่มาแรงมาก
ค่ะ
กระแสตอบรับนี่นะครับสาวๆเนี่ยกรี๊ดกันสนั่นเลยทีเดียวครับ
อืม ถูกค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเขามี World Tour นะครับเริ่มต้นที่บ้านเกิดนั่นก็คือกรุงโซลที่เกาหลีนะครับ
ค่ะ
World Tour 30 รอบ 10 ประเทศทั่วโลกเลยทีเดียวครับ
โห
อเมริกาลอสแองเจลิสนะครับในโซนเอเชียทั้งหมด เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันเลยดีกว่าครับ
อ๋อ
ไอซี่โอ้
I
เป็นยังไงบ้าง
โห
see
ครับ
แหมถ้าแมงป่องขยอนเนี่ยมันกุมหัวใจเจ๊
เจ๋งอ่ะ <laughs> ไม่ดูอะไรเลยดูท่าเต้นอย่างเดียวใช่ไหม
อะโธ่ เล็งเลย
แต่ต้องบอกว่าศิลปินกลุ่มนี้เนี่ยถือว่าเป็นไอดอลของคนไทยหลายๆคนเลยนะ
ครับ จริง
ค่ะ
สำหรับคนที่แบบว่าชอบในเรื่องของการเต้น cover อ่ะ
ใช
ครับ
ก็ไปเต้นเรียนแบบ
่
ใช่เพราะอยากจะบอกว่ากลับมาครั้งนี้เนี่ยหนุ่มๆนะครับมีพัฒนาการท่าเต้นที่แข็งแรงมาก
แมงป่องหยองเหล็ก ใช
ใช่
รวม่ถึงซิกพงซิกแพคกล้ามเนื้อต่างๆนี่นะครับมันขยี้ใจสาวเหลือ
เราตาม
กรี๊ดเลยใช่ไหมพี่
เกิน
ตั้งแต่ร้อนคันแรก
ตนกรี๊ดเลยใช่ไหม
กรี๊ดเลยครับ
เขายังเต้นแบบไม่หนักแน่นเท่ากับตอนนี้นะ
ครับ
นี่ไงการเวลาสามารถทำให้คนเราพัฒนาขึ้นมาได้ด้วยการฝึกฝนนั่นเองเชื่อว่า
อืม ครับ
ค่ะ
ตอนนี้หลายๆคนดูรายการอยู่คงจะเกิดแรงบันดาลใจดีๆแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราไปหาแรงบันดาลใจดีๆกับช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
iTeen Inspire
iTeen Inspire
iTeen Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ทุกวัน
แรงบันดาลใจดีๆวันนี้มาจากโฆษณาของคนไทยที่ขึ้นเป็นวิดีโอที่มีการแชร์ไปอันดับหนึ่งในรอบ 24 ชั่วโมง รวมทั้งยังได้รับความสนใจจากผู้บริหาร Google ที่ชื่นชอบจนนำไปแชร์ลงหน้า Google Plus ของตัวเองอีกด้วย
แรงบันดาลใจของหนังโฆษณา Giving True Move H เกิดจากคอนเซปต์ไอเดียว่าการให้คือการติดต่อสื่อสารที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือว่าไม่ว่าการสื่อสารนี้เนี่ย จะเป็นในลักษณะของแบบไทยๆ แต่ก็สามารถทำให้ลึกซึ้งกินใจไปถึงต่างประเทศนะคะ
ใช่แล้วครับ ด้วยเรื่องราวที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องราวทางสื่อสังคมออนไลน์ กลายเป็นเนื้อหาที่ลึกซึ้งกินใจทำให้เข้าถึงทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ จนมียอดเข้าชมในปัจจุบันถึง 13 ล้านวิวเลยทีเดียว
สิ่งหนึ่งที่ True Move H อยากจะสื่อสารกับผู้บริโภคก็คือว่า วันนี้การให้คือการสื่อสารที่ดีที่สุด และอยากจะให้สิ่งเหล่านี้เนี่ย ripple หรือว่ากระจายออกไปนะคะทำให้สังคมเราน่าอยู่มากขึ้นค่ะ
เห็นไหมครับว่าแรงบันดาลใจดีๆสร้างได้ทุกวัน อยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นมันหรือไม่ ว่าแต่วันนี้คุณมองเห็นแรงบันดาลใจดีๆแล้วหรือยัง
ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ มีงานดีๆค่ะสำหรับคนที่รักสุนัขนะคะให้ได้เตรียมตัวพาคุณลูกไปอาบน้ำก่อนเลย
ครับ
เพราะว่าสัปดาห์หน้านะคะ มีงาน The Mall Grand Dog Show 2013 ค่ะ ที่จัดขึ้นที่ The Mall บางกะปิ
ครับ
วันที่ 17 ถึง 20 ตุลาคมซึ่งเป็นวันที่เราจะพาลูกของเรา
อืม
เข้าห้าง
ครับ
เดินเข้า
ได้
สบายเลย
ห้างได้อย่างสง่าผ่าเผย
แล้วก็ไม่มีใครมาว่าอันนี้ห้ามสุนัขเข้านะคะ
ไม่ต้องแอบใส่กระเป๋า หรือว่าแอบไว้ตามจุดต่างๆ
ครับ
เพราะครั้งนี้เนี่ยเดินเข้าไปได้อย่าง
อืม
ได้อย่างสง่าผ่าเผย
สง่าผ่าเผย ภายในงานนะคะ ก็จะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกมากมาย
อืม
มีการประกวดสุนัข
ครับ
มีการโชว์สุนัขพันธุ์หายากพันธุ์ใหญ่สุด พันธุ์แพงสุด
อืม ครับ
ตัวละ 4 ล้านเข้าไปงานนี้ด้วย กิจกรรมพิเศษในงานนี้นะคะ พวกเราค่ะสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมประมูลเพื่อการกุศล
ครับ
ให้กับมูลนิธิรักษาสัตว์ป่วยอนาถาโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในงานนี้ด้วยนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งของประมูลพระราชทาน จากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี พระองค์พระราชทานนกฮูกเซรามิก
ครับ
มาให้ร่วมประมูลแล้วก็เอารายได้นี้ช่วยมูลนิธินี้ด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็ดาราศิลปินมากมายก็นำของรักมาร่วมประมูลแล้วก็เป็น Charity Project
ครับ
สำหรับงานนี้ด้วย ใครสนใจนะคะสามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมนี้ได้นะคะ The Mall Grand Dog Show 2013 ที่ The Mall บางกะปิ วันที่ 17 ถึง 20 ตุลาคมนี้ค่ะ ตั้งแต่ตอนเช้าห้างเปิดจนถึงห้างปิดเลยค่ะ
ครับ นอกจากจะพาน้องหมาของคุณไปช้อปปิ้งแล้วนะครับก็ยังได้ทำบุญด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเราทั้ง3คนได้ใหม่ทุกวันเสาร์ 8:50 ทางททบ 5กับรายการ
iTeen
iTeen วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย